เชื่อมสุขง่ายๆได้ทุกโมเมนต์กับโครงการ CHER ราชพฤกษ์ - พระราม 5 จาก Peace and Living ทาวน์โฮมใหม่ สไตล์ Modern Traditional ก่อสร้างด้วยอิฐมอญแดง ฟังก์ชันครบอย่างลงตัวและได้ความเป็นส่วนตัวเพียง 133 ครอบครัว ในราคาเริ่มต้น 3.5 ล้านบาท โครงการตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพทำให้การเดินทางเป็นเรื่องง่าย ใกล้ถนนนครอินทร์ ถนนราชพฤกษ์ ทางด่วนประจิมรัถยา เพียง 20 นาทีก็ถึงสาทร เชื่อมรถไฟฟ้าได้ถึง 3 สาย และยังอยู่ใกล้กับโลตัสนครอินทร์เพียง 450 เมตรเท่านั้น สะดวกสบายสุดๆ ไปเลยค่ะ การเข้าออกโครงการใช้ระบบ Easy Pass ควบคู่กับ Auto Gate และ CCTV เติมเต็มพื้นที่แห่งความสุขด้วยสวนส่วนกลาง และ Enjoyment Clubhouse ที่เปิดรับวิวสวนได้กว้าง มีสระว่ายน้ำระบบเกลือ พร้อมสระเด็กในร่ม ชั้น 2 จะมี Greenery Fitness ที่ได้ใกล้ชิดพื้นที่สีเขียวและแสงธรรมชาติ มี Engaging Space โทนสีสดใส จะใช้นั่งทำงานหรือนั่งอ่านหนังสือก็เลือกได้เลย มุมด้านนอกจะเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ ให้ฟังก์ชันมาหลากหลาย ทั้งโซนวิ่งเล่น พร้อมเครื่องเล่นสำหรับเด็ก มุมพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อน มี jogging track ให้วิ่งออกกำลังกายรอบสวนกันได้ บ้านตัวอย่างที่จะพาไปในวันนี้คือแบบบ้านจูนิเพอร์ หน้าบ้านกว้าง 5.2 เมตร พื้นที่ใช้สอย 99.4 ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้าน 2 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 2 ห้องน้ำ พร้อมที่จอดรถ 1 คัน เข้ามาด้านในจะเจอกับ Common Area แบบ Open Plan ได้ความโปร่งโล่งสบาย เพดานสูง 2.6 เมตร ห้องนั่งเล่นขนาดกว้างดี นั่งดูหนังนั่งพักผ่อนกับสมาชิกในครอบครัวได้สบายๆเลย มุมทานอาหารวางโต๊ะทานข้าวสี่ที่นั่งได้แบบนี้ ที่สำคัญยังอยู่ติดกับห้องครัวหลังบ้าน ที่มีความพิเศษ เพราะมีการลงเสาเข็มให้ลึกเท่าตัวบ้าน และก่อกำแพงสูงทั้ง 3 ด้าน ต่อเติมได้อย่างไร้กังวล แถมยังช่วยประหยัดเงินไปได้เยอะเลยค่ะ มาต่อกันที่ห้องอเนกประสงค์ พื้นที่กว้างทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ ห้องทำงาน หรือห้องไลฟ์ขายของได้สบายๆ และชั้นหนึ่งยังมีห้องน้ำขนาดใหญ่ ที่แบ่งส่วนแห้งแยกส่วนอาบน้ำมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ขึ้นไปดูชั้น 2 กันต่อเลย ตรงโถงบ้านชั้นนี้จะมีพื้นที่เหลือ ให้ทำเป็นมุมอเนกประสงค์อื่น ๆ ได้ตามชอบ ตรงข้ามกันจะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ ใช้งานสะดวกเพราะเข้าออกได้ 2 ทางเลย ไปดู master bedroom กันต่อ หน้ากว้าง มีส่วนพักผ่อนที่รองรับเตียงนอน king size ได้ และอีกฝั่งยังตกแต่งเป็น walk-in closet ขนาดใหญ่ได้แบบนี้เลย ที่สำคัญมีช่องแสงมาให้เยอะดีทีเดียว ห้องนอน 2 และห้องนอน 3 อยู่ด้านหลังบ้าน ทำเป็นห้องนอนเด็กก็ได้ห้องทำงานก็ดี หรือใครชอบห้องใหญ่ๆ จะทุบผนังรวมกันเป็นห้องเดียวก็ทำได้ค่ะ มาเป็นเจ้าของบ้านสวย ใกล้ชิดธรรมชาติกันได้ที่ CHER ราชพฤกษ์ – พระราม 5 สนใจเข้าชมโครงการได้ทุกวัน หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 095 479 7163 ค่ะ